เอาละครับ ชาวโลก ก็จำเป็นต้อง ต้องเอาไอ้ตะขอ ตัวดูดลูกปืนเนี่ยไปเจียเอาหัว ตรงนี้ออกให้มันบางลง เพราะมันสอดเข้าไปในใต้ถังก้นถังเครื่องซักผ้าไม่ได้ครับ ต้องสวัสดีครับเพื่อนๆ พี่น้องชาวโลกเจอกับลุงแหวงตูดเหล็ก แอลก่อนอายุหกสิบบัดแอลฟังตายอีกครั้งแล้วนะครับ ว่างๆอยู่บ้านก็ได้สั่งได้หาของเล่นมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูอีกแล้วครับ ในนี่ครับของเล่นตัวนี้เอ่อตัวดูด ตัวดูดลูกปืนแบบสามขาครับ ก็พอดีว่ากำลังจะทำอะไรบางอย่าง ก็เลยต้องหาซื้อเครื่องมือพิเศษมาของเล่นพิเศษมาเตรียมการไว้ก่อน ก่อนที่จะเอาไปทำนะครับเนาะก็ก่อนที่จะเอาไปทำก็เลยได้เอามารีวิวดูก่อน ว่าของชิ้นนี้มันคืออะไร ตัวดูดลูกปืนแบบสามขา แล้วก็ปรับแบบปรับระดับได้ ตัวนี้ก็ขนาดหกนิ้วครับเนาะเดี๋ยวแกะมามาแกะดูข้างในกัน ขนาดหกนิ้ว ตอนแรกลุงแหวงว่าจะ diy ทำตัวดูดลูกปืนขึ้นมาเอง แต่ทีนี้พอเข้าไปดูในแอปม่วง เออ ราคามันไม่แพงนี่ครับลุงแหวงก็เลยอ้าวซื้อเอาดีกว่า <laughs> ง่ายดีครับ <laughs> ก็ชุดเนี้ยแค่ร้อยกว่าบาทเองครับ รวมค่าส่งแล้วตกอยู่ประมาณร้อยแปดสิบห้าบาทเองครับลุงแหวงก็เออ สั่งมาง่ายกว่าครับ เนาะมันก็คือตัวดูดลูกปืนแบบสามขา แล้วก็สามารถปรับให้มันเป็นแบบสองขาก็ได้เนาะลุงแหวงสั่งขนาดหกนิ้วมา เพราะว่างานที่จะทำต่อไปเนี่ย มันต้องใช้ใช้งานแบบใช้เครื่องมือที่ตัวใหญ่แข็งแรงหน่อย เพราะงานที่ลุงแหวงจะทำนี่เป็นงานช้างครับ <laughs> เดี๋ยวเรามารีวิวดูก่อนว่ามันมันปรับระดับได้ยังไง มันใช้งานยังไงแล้วตัวดูดลูกปืนแบบสามขา แล้วก็ทำให้มันเป็นแบบสองขาก็ได้เนาะ ลักษณะการใช้งานก็ เอาไว้ดูดอันนี้ก็ได้มั้งถ้าเป็นกับมอเตอร์ไซค์ก็ดูดพวก ลูกปืนเผาข้าวเวียงอะไรประมาณนี้เนาะ แต่งานนี้ไม่ได้ แต่ก็ซื้อมาเอาไว้ใช้ <coughs> งานทั่วไปนั่นแหละครับ อุปกรณ์ที่ได้มาก็คือตัวนี้ก็จะเป็นตัว ตัวดัน ตัวน็อตดันสลัก ตัวดูดเออ ก็เอาประกอบไป แบบนี้ แล้วก็ นี่ก็เป็นหัวน็อตเบอร์สิบสี่ งานหลักๆก็คือเอาไว้ดูดลูกปืนดูดลูกปืนดูด มู่เล่ เนาะ หรือว่าชุดจานไฟ จากมอเตอร์ไซค์มั่งอะไรก็ มาแล้วแต่ลักษณะของงานเนาะ ดูวัสดุแล้วเป็นเหล็กหล่อน่าจะ แข็งแรงอยู่ครับ น่าจะไม่หักง่ายเนาะน่าจะไม่กองแกงนะ เดี๋ยวลุงแหวงจะลองประกอบ ให้ดูว่า ใช้สองขายังไงสามขายังไงปรับระดับได้ยังไงอะไรอย่างนี้ตอนนี้ลุงแหวงจะลองประกอบ อ๋อลืมไป ก็ให้เหล็กอุปกรณ์มา ตัวปรับ ตัวปรับระดับ แบบ แล้วก็น็อต เนาะ มาครบอุปกรณ์มาครบครับ เดี๋ยวเรา ลองประกอบแบบสองขาก่อน ว่าเขาประกอบและใช้ยังไง น็อตที่เขาให้มา ก็เป็นน็อต ขนาด หัวน็อตเบอร์สิบครับ ที่เป็นตะขอ <laughs> มาประกอบเข้าไป อ่า อันนี้ก็เป็นแบบสองขา ถ้าแบบสองขานี่เขาจะทำขามาเป็น ลักษณะอย่างนี้เลยครับ นี่ นี่ลุงแหวงประกอบ ประกอบลักษณะของการที่จะดูดชิ้นงานจากด้านนอก อันนี้ก็ลักษณะนี้น่าจะเป็นการดูดเอาพวก นะครับ ดูด ดูด เอาไว้ดูดจานไฟ จานไฟหรือว่า แล้วแต่ลักษณะของชิ้นงานเนาะ นะครับ เราสามารถปรับระดับให้มัน ชิ้นงานมันเล็กแล้วก็ ปรับ ขึ้นใส่รูล่างให้มันให้ขามันสั้นไปให้ให้ขามันสั้น มันจะได้ พอดีกับชิ้นงานอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้แบบสองขานะครับแต่ถ้าเราจะ ประกอบให้มันเป็นสามขาเราต้องย้าย ย้ายออกมาขา ย้ายออกมา เอามาใส่อีก ขาหนึ่ง ขานี้ แล้วก็เอามาใส่อีก นี่ก็จะเป็น แบบสามขาครับ แบบสามขามันก็จะแข็งแรงขึ้นมาอีกเวลาเราถอด ถอดชิ้นงานที่ ที่มีขนาดใหญ่นะครับเนาะ <coughs> นี่ครับ อ่ะ ก็คอยติดตามกันแล้วกันนะครับว่าลุงแหวง ซื้อตัวดูด ลูกปืนตัวนี้แล้วลุงแหวงจะเอาไปทำอะไร ก็ติดตามในคลิปต่อไปนะครับ แต่ยังไม่หมดนะครับยังมีของเล่นอีกชิ้นหนึ่ง ที่สั่งมาพร้อมๆกันแล้วก็ต้องใช้งาน คู่กันด้วยครับ ก็คือ นี่ครับ ลูกบล็อก ลูกบล็อก หรือพ่อบล็อกก็ไม่รู้ครับ เบอร์สาขนาดสามสิบแปดมม อันนี้ก็ร้อย รวมค่าส่งด้วยก็ ตกอยู่ร้อย ร้อยแปดสิบห้าบาทเหมือนกัน ก็จะเอามาใช้งานอะไรก็ ถ้าเป็น พ่อบ้าน สาย ช่าง สายซ่อมสาย diy ก็ถ้าเห็นลูกบล็อกเบอร์ สามสิบแปดนี่ก็น่าจะร้องอ๋อแล้วนะครับ ว่าลุงแหวง ลูกบล็อกกับ กับ ตัวดูดลูกปืนสามขาเนี่ยลุงแหวงเอามาทำอะไรนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีแค่นี้ครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ ถ้าเป็นไม่ได้ก็กดติดตามนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ